คักวะ กลับมาจากขายของ กลับมาขายไก่ย่าง มายัดไส้กรอกให้ผัวขายมื้ออื่น
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้
พี่น้องว่าข้อยมักโลภบ่
บ่แม่นมักโลภดอกพี่น้อง เพื่อปากเพื่อท้องเจ้าของบ่ได้โลภเด้
ข้อยขยันคักๆ เลยพี่น้อง
กลับมาจากขายไก่ย่างนี่ มื้ออื่นตาหน่อยสิออกแต่เช้า ก็เลย บ่แม่น บอกเพิ่นว่า แพ้ จั่งยัดใส่ให้ข้อยมื้ออื่นก็ได้ เพิ่น อุ้ย ข้อยยากหลาย ว่าซั่น เอ้า
มื้ออื่นข้อยสิเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไก่อีก เพราะว่าสิออกไปแต่เช้า
อาบน้ำ กินข้าวแล้วอาบน้ำนี่ หัวถึงหมอน บ่ต้องปลุกครับผม หัวถึงหมอนนี่ พู้นละ ตื่นเที่ยเดียวครับผม ตี 4 ตื่น <laughs> ตี 4 เริ่มงานครับ
เริ่มตั้งแต่ตี 4 พี่น้องคิดเบิ่ง
ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันพัก
ที่แม่นสิ 2 ทุ่มอยู่ จักทุ่มแล้วก็
ทุ่ม 40 กว่า บ่ทันกินข้าวเด้นี่พี่น้อง
น้ำก็บ่ทันได้อาบ
ตาหน่อยเกียน้ำอยู่ นี่อาบน้ำแล้ว ป้อนข้าวเรียบร้อย เข้าห้องแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ตาหน่อยก็บ่ทันอาบน้ำ สิตำบักแตงให้เพิ่นกิน กินกับไก่อีกแล้วอันนี้
เฮ็ดก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> กินกับไก่อีกแล้ววันนี้
เออ อย่าบ่น กินไก่นั่นแหละมีประโยชน์ ได้เป็นเก๊า
<laughs> หุงข้าวเรียบร้อยครับผม สิตำบักแตงกินกับไก่นะ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นมีงานบวชแหม แต่ว่าตาหน่อยก็สิขายหน้าวัดคือเก่าหั่นล่ะ ขายไส้กรอกก่อนช่วงเช้า แพรวาลาวก็สิมาหมักไก่ หมักไก่ออกไปช่วงเที่ยงๆ เนาะแม่เนาะ ออกไปแต่เว็นแน่เนาะ
ขายอยู่หมู่เก่าห้อง
เออ ครับผม เพราะว่าตาหน่อยก็สิเอาฮ่มมาสองอันเลย ฮ่มเอาไปสองอันเลยครับ เพราะว่าสิอยู่หม่องหน้าวัดเลย ย้ายอยู่บ่แม่ บ่ย้ายดอก เพราะว่ารถแห่เข้าไปในวัดแล้วเพิ่นจ้างต่อแหม
เออ
ครับผม เฮาสิ
ตั้งหม่องหั้นเลย บ่ต้องย้ายมา
พอฮ่มเฮามีสองอันแล้ว กะขอบคุณคุณแม่ คุณแม่ทางเมืองเส อุ้ย ซอยเทิง
เทิงซอยให้ฮ่ม เทิงซอยอุดหนุน
เทิงเบิ่งมีความกรุณาต่อหลาน ต่อลูกๆ แหม ขอบคุณหลายๆ ครับผม เพิ่นอุดหนุน
เบิ่งคลิปให้ เทิงซอยซื้อไก่ โอ้ย จะแม่นแล้ว ขอให้เรา
ก็ขอบคุณทุกคนล่ะเนาะ เพิ่นอยู่ใกล้ เพิ่นก็เลยช่วยอุดหนุน
แม่น เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นก็เลยช่วยอุดหนุน ขอให้เราเฮ็ดสิ่งใดบ่พอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดสิ่งใดบ่พอมีก็ให้เรามีหลายๆ
ครับผม สุขภาพแข็งแรง
ให้เราสุขภาพแข็งแรง ให้เรา
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะ คุณแม่ทางเมืองเสเด้อครับ
ซอยซื้อเฮา ซอยอุดหนุนเฮา
แม่น
เราซื้อเฮามาส่ำนี้ก็ขอให้เราได้เป็นร้อยเท่าพันเท่า เทิงให้ฮ่ม
เห็นลูก มื้อนี้คุณแม่ว่า ตาน้อยบอกแพรว่าทาครีมกันแดดเด้อ ว่าซั่น
ทาครีมกันแดดแล้วพี่น้องที่บอกให้ฟัง
เออ
ไปย่างไก่ ครีมกันแดดปืดบ่เป็นหยังดอก เข้าตาสองตา
แสบติ
แนมบ่เห็นอีหยัง
เออ
เอ้ย เพชรเป็นคนเหื่อหลายแหม
เพียงนี่นี่
เข้าตาสองตาแนมบ่เห็นหยัง บัดนี้เพชรก็ย้านตาเพชรบอด เพราะว่ามันแสบ
บางทีมันอักเสบเนาะแม่เนาะ
ครีมมันเข้าแหม เพชรก็เลย
อู้ มื้อนี้ตาหน่อยคิดว่า 40 กว่าพุ้นนี่เนาะแม่ ฮ้อนอีหลีเลย อัศจรรย์ มื้ออื่นแฮ่งสิฮ้อนคัก เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นแห่นาคเนาะ
ขายอยู่หม่องหั้นละ ตั้งหม่องหั้นเลย
ครับผม ตั้งหม่องหั้น
เพราะว่าเดี๋ยวร้านค้ามา ยามมื้อแลงร้านค้ามาหลาย
เฮาดักเลย
เฮาเอาหม่องเฮา
ที่ของเฮาเลย เพราะว่าที่เฮาจองอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเฮาเข้าไปข้างในก็สิย้าน
บ่ได้ บ่ได้
บ่ ย้านควันแหม
เดี๋ยวไปรบกวนพระเพิ่น
ครับผม แต่ว่าเพิ่น พุ้นล่ะ เพิ่นบวชแล้ว เพิ่นยังทำการแสดงเด้แม่ บ่แม่นว่า
บ่แม่น ทำการแสดง 3 ทุ่มขึ้นไป
โอ้
3 ทุ่มฮอดตี 2
โอ้ เดี๋ยวถอดดาวไลท์เฮาออก โอ้ย ถอด
ถอดเฮ็ดหยัง
ฮะ
บ่ได้ไปขาย เฮาไปขายแต่เช้าฮอด
โอ้ ก็สิบ่หมดบ่ติ เออ
ที่ขายคือฮอดปานนั้น
โอเค เปิดสองร้านเด้อมื้ออื่นนี้พี่น้อง
เจ้าเอาอันแนวย่าง อันขาตั้งย่างไก่ไปข่อยนำ
ครับ เพราะว่าตาหน่อยสิออกแต่เช้าเลย จัดเตรียมของไว้แล้ว ใส่ถ่านใส่หยังไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็เหลือจะดองขิง ว้าย กะหล่ำบ่ทันซื้อให้
กะหล่ำซื้อเฮือนนั่นนี่แหละ
เออ กะหล่ำซื้อเอา โอเค ครับ ซื้อจักสองหัวก็พอนะแม่เนาะ
พริกก็มีอยู่แม่เนาะ
พริกมีครับ
ไปลุกขึ้นเฮ็ดไก่แต่เช้า
ตะเกียบซื้อมาให้ผมบ่
ซื้อมาเลย
ครับผม เพราะว่าตาหน่อยสิออกแต่เช้ามื้ออื่น
ไปสิตื่นเฮ็ดไก่แต่เช้า
เพิ่นก็สิเฮ็ดไก่ของเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิออกไป ตาหน่อยก็สิ
มีลูกค้าว่า ลูกค้าบ้านอื่นว่า เออ เจ้าออกมาย่างตอนเที่ยงตลอดบ่ ซั่น แต่ว่าแม่นจ้า เออ ข้อยสิได้มาซื้อนำเจ้า ยามมื้อเว็นก่อน
เพราะว่าบ้านอื่นเขาขาย 15 ทั้งดงเขาขาย 15 เบิด เฮาขายส่ำนี้ เฮาบ่เปลี่ยนแปลงแล้ว เฮาได้น้อยเฮาก็ขายอย่างอื่นเสริม แต่ว่าไส้กรอกบ่แม่นว่าอันนั้นเด้พี่น้อง ลางเทื่อลางกะมันเฮ็ดทันกะได้ขายจั่งซี้ ลางเทื่อเราเมื่อย เมื่อย บ่แม่นเมื่อยธรรมดา เมื่อยแฮงๆ กะต้องหยุด กะเห็นใจเนาะ
ลางเทื่อเฮ็ดเวียกหลายคิดเด้ กูสิได้เฮ็ดปานนี้กูยังส่ำนี้ แต่ว่าเป็นคนมักเฮ็ด เว้าซื่อๆ เป็นคนมักเฮ็ดแล้วก็ เพราะว่าหยัง ผัวส่วน ผัวซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็เลย เฮาก็เลยมีแต่หน้าที่เฮ็ดนี่
เพิ่นเฮ็ดแล้ว แต่หน่อยทำความสะอาด นี่ เห็นบ่ ครกเคิก แต่หน่อยเก็บล้างทำความสะอาดให้หมด
แกก็เลยแบบหมั่นเฮ็ดแหม
แต่ว่าเฮ็ดบ่ ยัดซอยเพิ่นบ่เป็น ยัดอันนี้บ่เป็น <laughs> เคยลองแล้ว แต่ว่าเสียบไก่เสียบอันนั้นเฮ็ดเป็นหมดแล้ว แต่ว่ายัดอันนี้แหม ถ้ายัดเครื่องก็ซอยได้ครับผม
ขี้คร้านเด้พี่น้อง
เพราะว่าอันนี้มันยัดเครื่องบ่ได้ ยัดเครื่องแล้วมันบ่แซ่บ <laughs> เพื่อว่ามันบ่แม่นสูตรข่อยว่าซั่น ไป แพ้ ไปก่อน
จ้า จ้า
ได้อยู่ดอกจัก 50 50 60 พี่น้อง ไป กะพอได้ตื่มกันเนาะแม่
จ้า
ค่ำมาบ่ทันกินข้าวเด้นี่ ลูกกินข้าวแล้วเด้อ เข้านอนแล้ว อาบน้ำกินข้าว หลับปานตาย <laughs> เมื่อยเอแล มื้อใดมีมิดไนท์ สองมิดไนท์นี่ เมื่อยเนาะแม่เนาะ
เมื่อยกะสู้
ครับ ไปก่อน สวัสดีครับ